หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่ยี่สิบตอนไม่อาจรอต่อไป ไขว้เผิงจำแนกไม่ออกว่าคำพูดของเย่เสี่ยวเทียนนี้เป็นคำสัพยอกหรือประชดแดกดันได้แต่ยิ้มอย่างกระดากไม่ทราบกล่าวกระไรดีเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าข้าพเจ้าลองนึกดูจดหมายฉบับนั้นเขียนว่าอย่างไรใช่แล้วหากว่ามีความรู้ติดตัวชาติตระกูลไม่ด่างพร้อยน้องซุยอูก็มีที่ฝากฝังแล้ว ไขว้เผิงพอฟังค่อยล่วงรู้จิตเจตนาของเย่เสี่ยวเทียนค่อยคลายใจลง ถูมือทั้งสองฝืนหัวร่อกล่าวว่า <laughs> เราไม่ถือว่ามีวิชาความรู้ติดตัวชาติตระกูลไม่ด่างพร้อยหรือ เย่เสี่ยวเทียนสลายรอยยิ้มบนใบหน้ามองดูไขว้เผิงแล้วดูเสวียเสวียซุยอูผงกศีรษะกล่าวจากใจจริงว่ายินดีด้วยเสวียซุยอูลืมตากลมกว้างน้ำตาไหลหลั่งออกมาไขว้เผิงรีบโอบรั้งนางกับอ้อมอกใช้นิ้วมือที่หยาบใหญ่เช็ดคราบน้ำตาให้กับนางกล่าวด้วยความเจ็บปวดใจว่าร้องไห้อันใดพี่เย่แสดงความยินดีต่อพวกเราแล้ว เสวียซุยอู่ก็ไม่ทราบร้องไห้อันใดเพียงรู้สึกผิดต่อเย่เสี่ยวเทียนทั้งติดค้างเย่เสี่ยวเทียนมีความในใจอันหนักอึ้งยามนี้ค่อยมาลายเป็นน้ำตา ยิ่งร้องไห้ก็ยิ่งปลอดโปร่งโล่งใจ คนหนึ่งร้องไห้ไม่หยุดคนหนึ่งก็มือไม้ปั่นป่วนเย่เสี่ยวเทียนทราบแต่แรกว่าเซี่ยซุยอูชมชอบร้องไห้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่นางหลั่งน้ำตาราวสายน้ำจะอย่างไรผู้อื่นมีบุรุษคอยปลอบโยนยังไม่ถึงรอบให้เขาเข้าไป เย่เสี่ยวเทียนกวาดตามองพลันเห็นสตรีสูงอายุนางหนึ่งอุ้มทารกชายมาที่หน้าประตูทารกชายดูดนิ้วในปากลืมตากลมโตมองดูพวกเขาด้วยความสงสัยใจเย่เสี่ยวเทียนจึงเดินหน้าไปรับทารกชายมาอุ้มไว้ ทารกชายก็ไม่กลัวคนแปลกหน้ายื่นมือน้อยๆมาลูบสากเคราที่ใต้คางของเขา เย่เสี่ยวเทียนหัวเราะออกมากล่าวว่า <laughs> เด็กร้ายกาจเราต้าแหย่จะอุ้มเจ้าไปตากแดด เย่เสี่ยวเทียนกับพวกพักอยู่ที่เมืองฉงชิ่ง เจ็ดแปด วัน ระหว่างนั้นติดต่อผ่านทางจุดรับส่งข่าวสารทางทหาร สอบถามหลี่ฮว่าหลงว่ายังจะเดินทางไปยังเมืองเฉิงตูเพื่อให้ปากคำหรือไม่หลี่ฮว่าหลงก็ตอบกลับมาว่าให้ขุนนางจือฝูเมืองฉงชิ่งสอบถามเรื่องราวแทน จะอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนเดินทางมาเป็นพยานให้กับหยางอิงหลงหลี่ฮว่าหลงแม้ไม่ออกหน้าขอเพียงส่งขุนนางที่เขาไว้วางใจมาสอบปากคำถือว่าเกิดผลตามที่ต้องการแต่เนื่องจากติดต่อผ่านจุดรับส่งข่าวสารทางทหารต้องใช้เวลาไปกลับ เจ็ดแปด วัน ทางด้านนี้พอได้รับจดหมายตอบจากหลี่ฮว่าหลง ทางขุนนางจิวฝูเมืองฉงชิ่งนามหวังซื่อฉีก็เบิกตัวพวกเขาเข้าพบเย่เสี่ยวเทียนตงเทียนเถียงเถียนปิงหุยและเถียนเทียนโย่ล้วนอยู่ที่หอโลกบาลอยู่ในฐานะพยานหวังจือฟูใช้วิธีสอบถามทีละคนป้องกันว่าทั้งหมดสมคบคิดกันให้การเท็จ เย่เสี่ยวเทียนกับพวกไม่มีความเห็นเป็นอื่นจะอย่างไรพวกเขาเพียงบอกเล่าเรื่องราวที่ได้ยินได้เห็นในวันนั้นบอกไปตามตรงก็พอเนื่องเพราะวันนั้นหยางอิงหลง เข้าใจว่าตนเองถูกสวมหมวกเขียวจึงฆ่าคนด้วยโทสะ ส่วนหยางอิงหลงฆ่าภรรยาตามด้วยการสะกดกลุ่มของหูหยินกุมอำนาจที่แท้จริงแล้วเกี่ยวข้องกับแผนก่อกบฏหรือไม่หยางอิงหลงคิดกบฏหรือไม่เหล่านี้ไม่อยู่ในขอบเขตที่พวกเขาต้องตอบหวังจือฝูก็ไม่หาความยุ่งยาก โดยถามคำถามที่อ่อนไหวเช่นนี้เย่เสี่ยวเทียนในฐานะพยานปากสำคัญถูกเชิญเข้าตึกชั้นที่สองเป็นคนสุดท้ายเย่เสี่ยวเทียนไม่ใช่ผู้ต้องหาทั้งยังเป็นขุนนางหลังจากเข้าสู่ตึกช่วงที่สองย่อมมีที่นั่งสำหรับเขาเย่เสี่ยวเทียนคำนับต่อใต้เท้าจือฝูหวังซื่อฉีหวังจือฝูซึ่งก็มีใบหน้าสี่เหลี่ยมไว้เคราดำเชื้อเชิญให้นั่งลงเย่เสี่ยวเทียนก็กระแอมไอน้อมกายกล่าวว่า <coughs> ใต้เท้า ต้องการให้เราขุนนางผู้น้อยบอกกล่าวเรื่องราวในวันนั้นหรือไม่หวังจือฝูกวาดมองเขาแวบหนึ่งยิ้มพลางกล่าวว่า ไต่เท้าเย่ต่างกับผู้อื่นเราจือฝูไม่อาจสอบถามท่านเย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบเขาเป็นขุนนางจางกวนซือเขานิ้วโถเอ่ยถึงศักดิ์ฐานะตำแหน่งยังไม่อาจเทียบเท่าขุนนางจือฝูเมืองฉงชิ่ง เหตุใดหวังจือฝูบอกว่าไม่มีคุณสมบัติสอบถามเขานี่ออกจะน่าประหลาดอยู่บ้าง หวังจือฝูไม่ปล่อยให้เขาเคลือบแคลงสงสัยนานเกินไปหากผุดลุกขึ้นกล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าเราจือฝูหลบไปก่อนพวกท่านสนทนากันเถอะ กล่าวพลางก็เดินไปยังหลังฉากกั้นที่หลังฉากกั้นปรากฏคนผู้หนึ่งเดินออกมาทั้งสองเผชิญกันพบกันเพียงประสานมือคารวะให้แก่กัน จากนั้นเดินเฉียดผ่านไปเย่เสี่ยวเทียนเห็นคนผู้นี้อายุสี่สิบเศษรูปร่างสูงโปร่งใบหน้าซูบสดใส ดวงตาไม่โตนักแต่สายตาคมกล้ายิ่ง ท่วงท่าที่หนักแน่นเข้มแข็งแสดงว่าเป็นผู้อยู่ในตำแหน่งสูงมีหนำซ้ำเป็นหวังจือฝูประสานมือคารวะต่อเขาก่อนจากนั้นเขาค่อยประสานมือตอบ หมายความว่ามีตำแหน่งสูงกว่าหวังจือฝูแต่ว่าในเมืองฉงชิ่งมีผู้ใดตำแหน่งสูงกว่าใต้เท้าจือฝูอีก ชายกลางคนนั้นเดินออกมากวาดมองเย่เสี่ยวเทียนแวบหนึ่งจากนั้นก็ทรุดนั่งลงบนที่นั่งเดิมของหวังจือฝู ยกมือขึ้นกดลงเล็กน้อย กล่าวขึ้นว่าใต้เท้าเย่นั่งเถอะ ขณะที่หวังจือฝูลุกขึ้นเย่เสี่ยวเทียนก็ลุกตามพอได้รับอนุญาตจากฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งจึงทรุดนั่งลงใหม่กล่าวว่าใต้เท้าคือชายกลางคนนั้นยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเราเป็นขุนนางยศซื่อหลางกรมกลาโหมสิงไคไต่เท้าสร้างสู่ล่วงรู้ความลำบากใจของท่านแล้วการมาของเราครั้งนี้เพราะได้รับการมอบหมายจากราชสำนักและรับคำสั่งจากเฉียวซั่งซู วงเล็บขุนนางซั่งซูแซ่เฉียว เย่เสี่ยวเทียนพอฟังก็ทราบว่าขุนนางซื่อหลางกรมกลาโหมท่านนี้เป็นพวกเดียวกันกับขุนนางซั่งซูกรมกลาโหมเฉียวฮั่นเหวินต้องบังเกิดความยินดี เนื่องเพราะโชซอนกับญี่ปุ่นทำสงครามสู้รบ บวกกับปอไป้ก่อความไม่สงบราชสำนักเปิดศึกสองด้านสถานการณ์โดยรวมเกิดความเปลี่ยนแปลงหอเหี่ยวของราชสำนัก ความจริงเตรียมลงมือต่อหยางอิงหลงตอนนี้กลับไม่ทราบทำอย่างไรดีแต่ราชสำนักขอเพียงปลอบขวัญหยางอิงหลงรอจนกำราบญี่ปุ่นและปราบปรามปอไป้ ก็สามารถจัดการต่อหยางอิงหลงแต่ว่าเย่เสี่ยวเทียนรอไม่ได้ ตอนนี้บนเขาหนิวโถเต็มไปด้วยแมลงกัดกินพืชทั้งยังเป็นเย่เสี่ยวเทียนปล่อยให้เข้ามาความจริงเพื่อลวงให้ศัตรูมาติดกับให้หยางอิงหลงเข้าใจว่าควบคุมเขาหนิวโถไว้แล้ว พอถึงเวลาจะได้จ้วงแทงใส่เขามีดหนึ่งหากว่าราชสำนักยืดเวลาลงมือออกไปเย่เสี่ยวเทียนจะทำอย่างไรเบิ่งตาดูแมลงกัดกินพืชเหล่านั้นแท้กินเขาหนิวโถจนกลวงว่างเปล่าหรือเปลือกนอกของเย่เสี่ยวเทียนแม้ไม่บอกออกมาแต่ในใจไม่ทราบร้อนรุ่มเพียงไหนตอนนี้เฉียวซ่างซูส่งคนมาแล้วดังนั้นเย่เสี่ยวเทียนกล่าวเสียงหนักๆว่าไต่เท้าซื่อหลางเขาหนิวโถเราเฉกเช่นหนาวคันธนูพาดลูกศรมิอาจไม่ปล่อยออก เพียงไม่ทราบว่าทางใต้เท้าเฉียวกล่าวว่าอย่างไรสิงซื่อหลางขบคิดแล้วกล่าวช้าๆว่าท่านคงร่วงรู้ สถานการณ์ของราชสำนักแล้วเย่เสี่ยวเทียนชิงตัดบทของสิงซื่อหลางถึงแม้ว่าเขาทราบว่าสิงไคเป็นขุนนางซื่อหลางกรมกลาโหมเทียบเท่ากับกวาฝางปู้ซื่อจาง แต่ก็ยังคงกล่าวตัดบทโดยไม่เกรงใจว่าไต่เท้าข้าพเจ้าล่วงรู้ความลำบากใจของราชสำนักแต่เชื่อว่าไต่เท้าทุกคนในราชสำนักก็ล่วงรู้ความลำบากใจของเขาหนิวโถข้าพเจ้าไม่ต้องการเหตุผลเพียงต้องการการทราบผลลัพธ์ไม่ทราบว่าผลการหารือของไต่เท้าทุกท่านเป็นอย่างไรสิงซื่อหลางเงียบงันไปเย่เสี่ยวเทียนเห็นเช่นนั้นต้องเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาสิงซื่อหลางยากจะเอ่ยปากเช่นนี้แสดงว่าการตัดสินใจของราชสำนักไม่ใช่เรื่องที่เขาคาดหวังไว้ สิงซื่อหลางรีรอรังเล แล้วก็ค่อยขอข้อเรียกร้องของเขาออกมา เฉียวสั่งซูความจริงวางแผนให้ราชสำนักประสานงานกับเย่เสี่ยวเทียนแต่หากทำเช่นนั้นก็ต้องระดมสรรพกำลังเข้าช่วยเหลือเย่เสี่ยวเทียนแต่ถึงแม้สายเหี่ยวมีกำลังมากพอจะอย่างไรไม่อาจหมายถึงราชสำนักทั้งหมดพวกเขาต้องเกลี้ยกล่อมบุคคลอื่นให้คล้อยตามเกลี้ยกล่อมคณะเน่ยเก๋อและเกลี้ยกล่อมฮ่องเต้ แต่ขุนนางโย่ตูวี่ซื่อตึกตูฉาเอี้ยนเอียนเยี่ยเฟยเห็นว่าพื้นที่ที่หนึ่งบุคคลคนหนึ่งแม้ต้องเสียสละเพื่อราชสำนักเพื่อชาติบ้านเมืองก็จะต้องเป็นเกียรติอย่างสูงเฉียวซั่งซูอับจนปัญญาได้แต่มอบหมายให้สิงซื่อหลางมาโน้มน้าวเย่เสี่ยวเทียนหากเย่เสี่ยวเทียนยอมเสียสละเขาหนิวโถก็เป็นความต้องการของราชสำนักแล้วสิงซื่อหลางกล่าวว่าไต่เท้าทั้งหลายวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันโดยละเอียดเห็นว่าหากราชสำนักเปิดศึกสามด้านคงจะต้องพบกับความเสียหายใหญ่หลวงมิหนำซ้ำหากด้านหนึ่งด้านใดเพลียงพล้ำผลสุดท้ายจะเลวร้ายสุดคาดคิดดังนั้นราชสำนักไม่อาจเปิดศึกสามด้าน ราชสำนักพอส่งเสียงจามชาวประชาล้วนติดหวัด สำหรับกับราชสำนักเท่ากับเป็นโรคหวัดใหญ่ถึงกับเป็นไปได้ว่าจะเกิดผลผลัดแผ่นดินเปลี่ยนราชวงศ์อัตราส่วนของความเสี่ยงกับผลประโยชน์ที่ได้รับไม่อาจเทียบเปรียบได้ราชสำนักต้องไม่ตัดสินใจโดยผลีผลาม อย่าได้เห็นว่าพื้นที่ปอโจเพียงอยู่มุมหนึ่งของประเทศก่อนหน้านี้แคว้นเหลียวผุดขึ้นมามีจำนวนสามหมื่นคน ไต้กิมวงเล็บแคว้นเหลียวกับไต้กิมทำสงครามกับราชวงศ์สองก็เป็นชนเผ่าเล็กๆเพียงไม่กี่หมื่นคนเจงกิสข่านยังมีกำลังน้อยกว่าเพียงหนึ่งในชนเผ่ามองโกที่ศิโรราบต่อไต้กิม หากย้อนทวนขึ้นใหม่ การผุดขึ้นของรัฐชูกับรัฐฮั่น ยิ่งไม่นับเป็นอย่างไร ยังมีหากกำลังภายนอกรวมตัวกันประกายไฟจุดนี้ก็จะกลายมาเป็นไฟลามทุ่งราชสำนักไม่คิดเปิดศึกสามด้านเพราะไม่ต้องการให้ขุมกำลังรอบนอกฉวยโอกาสลุกฮือขึ้นมามิหนำซ้ำยามใดที่เปิดศึกสามด้านแม้กระทั่งกำลังสำรองก็จะต้องทุ่มลงไปเมื่อถึงเวลานั้นหากเกิดภัยพิบัติธรรมชาติหรือภัยด้วยน้ำมือของมนุษย์ก็จะเกิดกระแสผู้อพยพขึ้นราชสำนักไม่มีกำลังพอที่จะปราบปรามได้ สิงซื่อหลางทำการแยกแยะต่อเย่เสี่ยวเทียนจากนั้นก็กล่าวว่าดังนั้นราชสำนักได้แต่ปลอบใจหยางอิงหลง เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าอย่างนั้นเขาหนิวโถเราเล่าตอนนี้เขาหนิวโถเราเท่ากับชักศึกเข้าบ้านตามแผนเดิมที่วางไว้ เป็นเขาหนิวโถเราประสานกับราชสำนักรอถึงขั้นสำคัญก็วกทวนย้อนกลับใส่หยางอิงหลงตอนนี้ราชสำนักเปลี่ยนจากที่ปราบปรามเป็นปลอบขวัญเขาหนิวโถเราเจกเช่นขี่บนหลังเสือจะทำอย่างไรดี สิงซื่อหลางช้อนตาขึ้นจับจ้องมองเย่เสี่ยวเทียนกล่าวย้ำทีละคำว่าหากให้เขาหนิวโถรอต่อไป อดทนต่อไปจะเป็นอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนย้อนถามรอถึงเมื่อใด เพียงผ่านไปครึ่งปีข้าพเจ้าก็ไม่อาจใช้สอยเขาหนิวโถตามใจนึก หากผ่านไปหนึ่งปีเขาหนิวโถคงจะถูกยึดครองกว่าครึ่ง ท่านจะให้ข้าพเจ้ารอถึงเมื่อใด สิงซื่อหลางกล่าวว่า เราย่อมทราบว่าหากให้ท่านอดทนต่อไปยากเย็นยิ่งแต่ท่านครุ่นคิดหรือไม่ว่าหากว่าท่านทำให้หยางอิงหลงยึดถือเขาหนิวโถเป็นหมากเม็ดหนึ่งที่มุมกระดานสามารถมอบหมายหน้าที่สำคัญให้พอถึงขั้นคับขันสำคัญมันก็พลันพบว่าไม่อาจแตะต้องหมากเม็ดนั้นจะเกิดผลอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนมองดูเขาราวกับกำลังจ้องมองคนปัญญาอ่อนผู้หนึ่งสิงซื่อหลางกลับกล่าวจนน้ำลายกระเซ็นซ่านว่าถึงแม้ว่าต้องสูญเสียเขาหนิวโถแต่ก็จะฉุดดึงขาหลังของหยางอิงหลงไว้เป็นเหตุให้หยางอิงหลงคำนวณผิดพลาดพอเดินหมากผิดตาหนึ่งจะพ่ายแพ้ทั้งกระดานขณะที่ท่านมีความดีความชอบใหญ่หลวงราชสำนักจะเพิกเพิกเฉยต่อท่านหรือ เขากล่าวอย่างจริงจังว่าเฉียวซั่งซูให้เราบอกต่อท่านว่าหลังจากสำเร็จกิจการราชสำนักจะปูนบำเหน็จท่านอย่างงามไม่แน่ว่าจะอวยยศท่านเป็นพระยาหากท่านคิดเป็นขุนนางท้องถิ่นสืบไปพื้นที่เขาหนิวโถยังเป็นของท่าน ท่านสามารถรับสมัครไพร่พลเข้าร่วมถึงกับจัดสรรพื้นที่แห่งหนึ่งในปอโจแก่ท่านใหญ่ไม่ใช่เหนือกว่าพื้นที่อันเปลี่ยวร้างของเขาหนิวโถ เย่เสี่ยวเทียนใช้สายตาที่ประหลาดพิกลมองดูเขาผงกศีรษะกล่าวว่าแต่เท้าสิงข้าพเจ้าเชื่อว่าพวกท่านไม่หลอกข้าพเจ้าข้าพเจ้าเชื่อว่าพวกท่านจะทำตามคำรับรองที่ให้ไว้แต่ท่านแสดงว่าไม่เข้าใจว่าข้าพเจ้าไฉนยอมประสานงานกับพวกท่านจัดการกับหยางอิงหลง สิงซื่อหลางกล่าวอย่างสงสัยใจว่านี่นอกจากสนองคุณต่อชาติบ้านเมืองได้รับการจารึกชื่อในประวัติศาสตร์แล้วยังเพราะเพื่ออะไร เย่เสี่ยวเทียนลุกขึ้นอย่างช้าๆกล่าวหนักๆว่านั่นเป็นพวกท่านไม่ใช่ข้าพเจ้า ใบหน้าเย่เสี่ยวเทียนกลับกลายเป็นแดงก่ำราวกับราชสีห์พิโรธผู้หนึ่งกล่าวว่าขณะที่หยางอิงหลงไม่มีความคิดกบฏ พวกท่านกลับบีบบังคับให้กบฏ หยางอิงหลงพอเกิดความคิดกบฏ พอดีสบอารมณ์พวกท่านแต่ความทะเยอทะยานของคนผู้หนึ่งไม่แน่ว่าจะกลายเป็นจริงบางครั้งเพียงเก็บงำไว้ในใจแต่พวกท่านเหล่าขุนนางตงฉินกลับประสานเสริมมันกระตุ้นกระตุ้นยุยงมันตอนแรกเพียงเป็นความคิดประการหนึ่งสุดท้ายกลับกลายเป็นจริง พวกท่านเฉกเช่นผู้ตรวจการมาเมื่อครั้งกระโนนผู้ตรวจการมาก็เป็นขุนนางตงฉินแต่มันสร้างความลำบากแก่เซอเซียงฮูหยิน ของตระกูลอันพื้นที่สุยซีบีบบังคับให้นางกบฏ พอนางกบฏราชสำนักก็มีเหตุผลในการยกทัพใหญ่มากวาดล้างนางผนวกดินแดนเป็นของส่วนกลาง นั่นเป็นเพราะเหตุใดเพียงเพื่อบรรลุเกียรติศักดิ์ของราชันเพื่อสร้างความดีความชอบของพวกท่านต่อให้เสียสละผู้คนมากกว่านี้ก็หาเป็นไรไม่ พฤติการของพวกท่านมีข้อแตกต่างให้กับหยางอิงหลงอาศัยอะไรบอกว่าความคิดของพวกท่านเป็นความชอบธรรมส่วนมันเพียงเพื่อสนองความคิดส่วนตัวขออภัยนายผู้เฒ่าใหญ่ ข้าพเจ้าไม่คิดเป็นหัวสุกรบนโต๊ะบูชา ไม่คิดเป็นมือเพชฌฆาตฆ่าคนไร้ความผิดเพื่อส่งเสริมความมักใหญ่ไฟสูงของพวกท่าน ว่าว่ากระไรนะ สิงซื่อหลางไม่เคยมีความรู้สึกว่าความคิดของพวกเขามีอันไม่ถูกต้องหรือว่าพวกเขาไม่คำนึงถึงความยั่งยืนยาวหรือว่าพวกเขาไม่คำนึงถึงชาติบ้านเมืองพวกเขาไม่ได้เคลือบแคลงสงสัยต่อความชอบธรรมของตนเองยิ่งคาดคิดไม่ถึงว่าจะถูกตั้งคำถามเช่นนี้ สิงซื่อหลางบันดาลโทสะตบโต๊ะผุดลุกขึ้นตวาดว่าบัดซบ ยอมเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีอันใดไม่ถูกต้องอย่าว่าแต่ราชสำนักไม่ได้ไม่ชดเชยให้กับท่านท่านพอกระทำความดีความชอบราชสำนักจะตอบแทนท่านเป็นสิบเท่าท่านรักตัวกลัวตายกลับกล่าวหาพวกเราไม่ได้กระทำเพื่อส่วนรวม เย่เสี่ยวเทียนแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> เพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้เสียสละประโยชน์ส่วนตัวหรือเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมของท่านให้ข้าพเจ้าเสียสละประโยชน์ส่วนตัวหรือมารดาท่านถามข้าพเจ้าหรือไม่ว่า ข้าพเจ้า ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของท่านเป็นประโยชน์ส่วนตัวของข้าพเจ้า จริงอยู่พวกท่านชดใช้ให้กับข้าพเจ้าเขาหนิวโถพอถูกล่มถล่มข้าพเจ้าสามารถสะบัดก้นจากไปข้าพเจ้ายังคงเป็นนายผู้เฒ่าถูซือแต่ท่านใช่นึกถึงชาวประชาหรือไม่ พวกมันยินยอมให้ท่านจุดไฟสงครามทำลายชีวิตความเป็นอยู่ของพวกมันหรือไม่ พวกมันมีชีวิตอยู่ที่นี้นับร้อยพันปี พลันก็วิ่งมาบอกพวกมันว่าเราเตรียมทำสงครามในสถานที่ของพวกท่าน เราทำไปเพราะหวังดีต่อพวกท่านพวกท่านตายเถอะผู้อื่นอยู่ที่นี้จะมีชีวิตดีกว่าเดิมแต่หากพวกมันมีคนรุ่นหลังรอดชีวิตดูว่าพวกมันจะตบปากท่านหรือไม่จะทำคลิปประ, ประจานท่านหรือไม่เพียงแค่ผิดพลาดมีคนอัดเสียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถทำให้ประชาชนทั้งประเทศตาสว่างรู้ว่าเนินสามห้าศูนย์โดนยึดมากี่ปีปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมเจอประเทศเพื่อนบ้านมายึดไว้กี่ปีแล้วถ้าไม่มีสงครามการยิงกันวันนั้นป่านนี้ชาวบ้านก็คงโง่ไปอีกหลายสิบปีเห็นไหมในความชั่วมันยังมีความดีของมันอยู่คิดสิคิด โอ้ขออภัยครับ <laughs> หลุดอินกับเย่เสี่ยวเทียนครับ ข้าพเจ้าทราบว่าพวกท่านตอนนี้เตรียมปลอบขวัญไม่ทำสงครามวงเล็บคงไม่แอบเปิดด่านนะเว้ยเพราะความจำเป็นแต่พวกท่านไฉนกล่าวโดยไม่กระดากปากว่าจะให้ผู้คนบนเขาหนิวโถต้องตายเพื่ออุดมการณ์ของพวกท่านท่านถามพวกมันแล้วหรือพวกมันเห็นชอบให้กับพวกท่านเป็นตัวแทนของพวกมันหรือไม่ ในพริบตานั้นนิสัยอันดื้อรั้นประดุจลาของเขาก็กำเริบอีกคราต้องบอกว่าพวกท่านคอยกระตุ้นหยางอิงหลงในที่สุดหยางอิงหลงก่อกบฏแล้วท่านพบว่ารอบข้างเกิดไฟสงครามลุกฮือดังนั้นไม่ต้องการให้มันกบฏอีกที่นี้กลายเป็นเรือกสวนไร่นาพวกท่านคิดปลิดผลไม้ก็ปลิดผลไม้คิดเหยียบย่ำก็เหยียบย่ำหรือ อย่างนั้นประชาราษฎร์เล่าพวกท่านพร่ำบอกว่าเพื่อประชาราษฎร์ขณะนี้พวกท่านไม่กระทำพวกท่านนึกถึงพวกมันหรือไม่ในสายตาของพวกท่านพวกมันล้วนเป็นหญ้าแพรกแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ยึดถือจังสั้นเข้าใจบ่หาสัวใส่มึงขออภัยครับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ครับนะผมอยู่ฝั่งเย่เสี่ยวเทียนนะครับท่านทราบหรือไม่ว่าบนเขาหนิวโถตอนนี้มีกี่ครอบครัวมี สองพั เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ครอบครัว ท่านทราบหรือไม่ว่าบนเขาหนิวโถมีผู้คนเท่าใดทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คน ที่นั้นมีชายชราอายุแปดสิบมีทารกที่ซุกซนยังมีสตรีที่ตั้งครรภ์ในหุบเขาด้านข้างอาศัยด้วยครอบครัวของลีเหล่าสือมีทั้งสิ้นเจ็ดชีวิตใช้เวลาแรมปีหักหลังถังพงพื้นที่สามมู่วงเล็บไร่จีนท่านทราบหรือไม่ว่าที่นั้นมีก้อนหินกี่ก้อนดินที่กองสุมไว้สามารถก่อกำแพงบ้านของพวกเขาทำเป็นคูเลตหรือบังเกอร์เป็นของพวกมันใช้สองมือเคลื่อนย้ายก้อนหินออกมาท่านไหนเลยบอกให้พวกมันเสียสละบอบยองตับมึงศูนย์หากว่าหยางอิงหลงก่อกบฏ จะสร้างความเดือดร้อนแก่คนไม่มีความผิดดังนั้นข้าพเจ้าจึงประสานงานกับพวกท่านข้าพเจ้ากระทำเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อให้จารึกชื่อในประวัติศาสตร์เหมือนพี่กันจอมพลังตามที่ท่านกล่าวอ้างข้าพเจ้าเพียงต้องการให้พวกมันอยู่อย่างสุขสบายไม่ใช่ชนรุ่นหลังในอีกร้อยพันปีให้หลังเวลาถือบันทึกประวัติศาสตร์พออ่านถึงตอนนี้จะชมเชยว่าคนผู้นี้ยอดเยี่ยมที่ขีดเขียนไว้ไม่ใช่หมึกหากเป็นโลหิตของชาวประชาที่ตายใต้ลูกธนูหอกดาบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนครกปืนคลอเข้าใจบ่ซุ่มสูนสิงซื่อหลางคล้ายแตกตื่นตะลึงลานต้องมือมองดูเย่เสี่ยวเทียนไม่อาจกล่าววาจาใดได้เย่เสี่ยวเทียนประสานมือต่อเขากล่าวเสียงหนักๆว่าขออภัยข้าพเจ้าไม่อาจทำตามการจัดการของพวกท่านอย่ามาถามทหารมีไว้ทำไมจะให้อธิบายต่อไหมกล่าวจบก็หันกายไปสิงซื่อหลางตวาดถามว่า ท่านท่านคิดทำอะไรเย่เสี่ยวเทียนกล่าวโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาว่าทำอะไรคนบนเขาหนิวโถไว้วางใจข้าพเจ้าสนับสนุนข้าพเจ้าข้าพเจ้ากลับดื่มเลือดของพวกมันกัดกินเนื้อของพวกมันบอกต่อพวกมันว่าข้าพเจ้ากระทำเพื่อบัลลังก์ฮ่องเต้เพื่อมีชื่อลือเลื่องอย่างยาวนานหรือเฮ้ยข้าพเจ้ามิใช่ดิรัจฉานเช่นนั้นพวกท่านสามารถเสียสละพวกมันแต่ข้าพเจ้าทำไม่ได้ข้าพเจ้าจะเชือดไส้ศึกที่ข้างกายก่อนจากนั้นจะออกคำสั่งถึงเขาหนิวโถให้ชำระสาสางใหญ่สิงซื่อหลางตวาดว่าหยุดไว้หยุดไว้เย่เสี่ยวเทียนหันข้างมาจ้องมองเขาสิงซื่อหลางทรุดนั่งลงบนเก้าอี้อย่างช้าๆกล่าวว่าหากท่านทำเช่นนี้ การเตรียมการที่แล้วมาคงต้องสูญเปล่า ตอนนี้ท่านไม่สามารถประสานกับพวกเราพวกเราจะประสานกับท่านภายใต้เงื่อนไขว่าต้องควบคุมให้ดีไม่ใช่บีบบังคับให้มันเป็นสุนัขจนตรอกผ่านก่อการกบฏเห็นเย่เสี่ยวเทียน คิดสะบัดหน้าจากไปสิงซื่อหลังอับจนปัญญาได้แต่ทำการปลอบขวัญต้องให้เย่เสี่ยวเทียน ประสานกับพวกเขานี่คือข้อแตกต่างของขุนนางจากส่วนกลาง กับขุนนางท้องถิ่น หากว่าเย่เสี่ยวเทียนเป็นขุนนางจากส่วนกลางไหนเลยต้องหารือกับเขาไม่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเขาต้องทำตามคำสั่งไม่เช่นนั้นก็ยึดตราประจำตำแหน่งปลดออกจากขุนนางเปลี่ยนคนอื่นแทนถึงกับตัดศีรษะเขาโทษฐานขัดคำสั่งก็มิเห็นจะไม่ได้แต่เขานิ้วโถอยู่ภายใต้การปกครองของขุนนางท้องถิ่นดังนั้นไม่อาจทำอย่างไรเขาหากฆ่าเย่เสี่ยวเทียนทิ้งเขานิ้วโถจะมีสภาพเช่นต้นไม้โค่นล้มฝูงวานอนแตกกระเจิงผู้คนแตกฉานซ่านเซนที่หลงเหลือล้วนถูกหยางอิงหลงรับช่วงไป ในที่สุดเย่เสี่ยวเทียนหมุนตัวมาหยีตาลงแล้วกล่าวว่า ประสานกับข้าพเจ้าหรือ <laughs> หมายความว่าอย่างไรสิงซื่อหลางกล่าวว่าไต่เท้าสั่งสูบอกว่าขุนพลออกรบไม่รับคำสั่งเจ้าชีวิตเพราะว่าการสู้รบดำเนินถึงขั้นตัดสินผลแพ้ชนะไม่ต้องขอรับคำสั่งเจ้าชีวิตแล้วค่อยสู้รบต่อภายใต้เหตุผลข้อนี้สามารถใช้กับเราท่านตอนนี้เขานิ้วโถตกอยู่ในห้วงความเป็นความตายท่าทีของหยางอิงหลงไม่แน่ชัด ไม่มีผู้ใดทำความเข้าใจกับศัตรูได้มากกว่าท่านดังนั้นท่านสามารถก็ทำตามที่เห็นสมควรพวกเราจะประสานกับท่านเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าแต่ว่าข้าพเจ้าไหนเลยรับประกันได้ว่าหยางอิงหลงจะกบฏหรือไม่หัวใจของมันอยู่ในร่างของมันไม่ว่ามีคนกระตุ้นหรือไม่การปลอบขวัญของราชสำนักจะเกิดผลหรือไม่ไม่มีผู้ใดรับประกันได้ สิงซื่อหลางกล่าวด้วยสีหน้าปั้นยากว่าพวกเราคิดอ่านในทางร้ายไว้แล้วท่านเข้าใจว่าพวกเราวางกำลังพื้นที่ป่าสูวงเล็บหมายถึงเสฉวนอยู่ที่นี้เพื่อยันปอไปเอาไว้หรือ เย่เสี่ยวเทียนตากระจ่างวูบกล่าวว่าราชสำนักวางแนวป้องกันที่เมืองสงพานเพื่อปราบปรามปอไปแท้จริงแล้วเป็นการ ระวังป้องกันหยางอิงหลง สิงซื่อหลางกล่าวว่ามีผิดทางด้านลีจงตูมีการเตรียมการทางฝ่ายผู้ตรวจการเย่ก็ไม่นิ่งเฉยในสถานการณ์เช่นนี้หากหยางอิงหลงก่อกบฏจริงต้องไม่เคลื่อนกำลังเข้าสู่เสฉวนก่อนเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจแล้วเมื่อชูธงลุกฮือขึ้นก็ใช้คนน้อยสู้กับพวกมัน ศึกแรกต้องพิชิตชัยจึงจะเพาะบารมีสร้างความมั่นใจแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาล่อให้ผู้กล้าทุกสารทิศมาเข้าร่วมดังนั้นศึกแรกของพวกมันต้องเลือกโจมตีสถานที่ที่มีสภาพถาดทรายที่กระจัดกระจายเช่นเมืองสือเฉียนกับถงเหยิน สิงซื่อหลางกล่าวว่า ท่านเข้าใจก็ดี เชื่อว่าท่านไม่กระทำการโดยวู่วาม ความหมายในวาจาก็คือหากว่าความเคลื่อนไหวของท่านกระตุ้นให้หยางอิงหลงก่อกบฏเมื่อถึงเวลาเย่เมืองสงต้องใช้แม่น้ำอูเจียงเป็นกำแพงยันข้าศึกอยู่นอกพื้นที่สุยตงส่วนหลี่ห้าหลงจะระดมกำลังที่กะเกณฑ์มาปราบปอไป้เฝ้ารักษาเส้นทางเข้าสู่เสฉวนไว้หากว่าหยางอิงหลงคิดได้ใช้ในศึกแรกได้แต่มุ่งตะวันออกท่านต้องรองรับความโกรธกริ้วของเขาดังนั้นทางที่ดีจะได้เคลื่อนไหวโดยพละการคำพูดแม้กล่าวเช่นนั้นแต่ว่าพื้นที่ด้านตะวันออกของปอโจก็เป็นดินแดนของต้าหมิงหากว่าหยางอิงหลงรุกคืบไปทางตะวันออกราชสำนักจะนิ่งดูดายปล่อยให้เย่เสี่ยวเทียนต้านทานรับแต่ผู้เดียวหรือไม่ยากที่จะบอกได้เย่เสี่ยวเทียนเพียงยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวว่าอะไรสิงซื่อหลางกล่าวว่าทางด้านของท่านหากเคลื่อนไหวพวกเราจะติดต่อกันอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนถามว่าหลังจากนี้ใต้เท้าคิดไปที่ใดสิงซื่อหลางกล่าวว่าการมาของเราครั้งนี้เป็นความลับหลังจากนี้เราจะปรากฏตัวที่เมืองกุ้ยหยางอย่างเปิดเผยเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าตกลงขอเพียงให้ใต้เท้าอยู่ที่เมืองกุ้ยหยางข้าพเจ้าจะมีวิธีติดต่อกับใต้เท้าเองขออำลา เย่เสี่ยวเทียนออกจากที่ทำการจือฝูเถียนเทียนโย่รีบเข้ามารับหน้ากล่าวว่าใต้เท้าฉะไหนอยู่นานถึงเพียงนี้หลิวจือฟูไม่ได้สร้างความลำบากแก่ท่านกระมัง เย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างขุ่นข้องใจว่าขุนนางจือฟูผู้นี้กับสกปรกโสมมยิ่งเอาแต่ซักถามว่านางจางซื่อมีรูปโฉมอย่างไร เด็กรับใช้ที่นางโปรดปรานถูกโลกบาลหยางพบเห็นอย่างไรตอนที่ถูกฆ่าสวมใส่เสื้อผ้าหรือไม่ข้าพเจ้าไม่ได้เห็นไหนเลยทราบได้เถียนเทียนโย่ทำหน้างงงันยามนั้นหวังจือฝูที่เขตตึกหลังพลันส่งเสียงจามออก มา <laughs> ชิ